ไอคอนิกพิงค์ วง phase แรก spawn มาอยู่บริเวณโอ้หยางครับ center ของวง ในครั้งหนึ่งเองก็รู้สึกว่าจะนัวกันครับ เวอร์เมาส์ครับเก็บงานทีมนิวบี้ออกไปถึง2คนเรียบร้อยครับเหลือแค่2คนเท่านั้น มายังพันเตเห็นวิ่งมาโอ้จั่วพลาดไปแล้วเปิดจุดแล้วมายังพันเตนมสดรู้แล้วว่ามีคนอยู่ มายังพันเต ขึ้นรถแล้วออกมาก่อนเลยครับ play safe ครับไม่อยากจะเสียตัวผู้เล่นไป ซันเต๋อ ดูด้านข้างครับมีคนขับรถมา จอดรถมาแบบนี้เจอซูเปอร์เอ็มครับบันนี่วอริกครับน็อกดาวน์แล้วโดนเก็บงานออกไป นมสดเสียผู้เล่นไปทันทีครับ1คน ดูครับการขึงโซนของ MITH ครับ เป็นผลจนได้ครับ บันนี่รีเวนเซอร์ ซันเต๋อสเปรย์ไปแต่ด้านข้างมีคนยังไม่รู้ตัวครับบันนี่รีเวนเซอร์เดินไหลเข้ามาซันเต๋อยังไม่รู้ตัวโดนจัวมาซันเต๋อต้องหามุมหลบก่อน เข้าไปสวนครับเจ็บทั้งคู่ครับซันเต๋อ มี option ไล่มาด้วยซันเต๋อโดนเปิดน็อกดาวน์จากบันนี่รีเวนเซอร์ครับ มายังพันเตเข้ามาเติมแล้วหน่วง grenade ลูกนี้หวังซ้ำเอา kill เลยครับ มายังพันเต ไหลรถเข้ามามายังพันเตหลังต้นไม้ติดหัวไปครับบันนี่รีเวอร์เซอร์ครับ น็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งคน ซันเต๋อ มีสิทธิ์รอดไหมครับจังหวะนี้ เหมือนจะดึงกันขึ้นมาแล้วนะ ซูเปอร์เอ็มไหลเนินล่างมามีคนขับรถออกสเปรย์ไปกระชากลงจากรถครับบันนี่ไฟบอล เหลือแค่คนสุดท้ายครับนมสด ชี้เป้าแล้วว่าอยู่ในบ้าน เปอร์เอ็มกระชับพื้นที่มาวิ่งโล่งๆกระโดดโดนยิงมาจากด้านหลังอีกโซนโพนี่ครับเปิดน็อกดาวน์ซูเปอร์เอ็ม วิ่งมาโล่งเกินไปครับซูเปอร์เอ็ม โดนซ้ำเก็บงานไปด้วยสิครับ อีกฝั่งหนึ่งครับแวร์วูฟโดนเปิดน็อกดาวน์ฮาร์โมนีครับโดนเปิดน็อกดาวน์อีกหนึ่งคน3คนเข้าไปแล้วตอนนี้ อินโนไซต์ครับตั้งรับได้เด็ดขาดจริงๆ แค่ขับรถผ่านก็มีคนร่วงครับ วงอัปเดตมาอยู่ที่บริเวณ Bullet Ant ครับและขนมบอดอยู่ใกล้กับ center ของวงที่สุด เฟเกอร์ไปพ้นนกดาวโซนโพนี่ครับ เอาคืนครับมายังพันเตขับรถจุ่มวงเข้ามา แล้วเหมือนจะไปชุบด้านในมีคนครับ Arctic Black ที่เพิ่ง recall กลับมา แล้วแหมสวนทางกันพอดีครับ วงเฟสที่3เริ่มเดินแล้ว ดับเครื่องมาไหลเข้ามาชิดครับเห็นไกลๆครับเวอร์เมาส์ เต๋อหยิบมาเป็นเพเซลฟอลส์ อาร์กติกแบล็กไล่หลังมาครับโฟน็อกซี่แหมพ้นเนินไปพอดีครับ recall กันขึ้นมาได้ครับ MITH ตันเต๋อขยับต่อโฟน็อกซี่มีคนฉีกเห็นคนจุ่มของเพลินๆนะครับโรดี้แมนซิตี้ ฝั่งนี้ ซันเต๋อครับรู้ว่ามีคนขับรถถังขึ้นมาครับ It's time to begin ครับ สแกม ไม่ได้นะไม่ได้นะ ซัมโบซานครับโดนเก็บออกไปในอันดับที่13จังหวะนี้เฟเกอร์ขับเข้ามาใกล้ๆครับพีไนตี้จากฟุกเพชรบุรีแล้วเวอร์เมาส์ยืนโล่งจั่วไปก่อนเวอร์เมาส์น็อกดาวน์ไปครับซันเต๋อเปิดน็อกดาวน์ไป อีกฝั่งหนึ่งเฟเกอร์ฟาร์มาสคูณ4ลูดไปฟุกเพชรบุรีเจ็บจัดๆขาดนัดเดียวเท่านั้น reset มาโอ้ยโดนพยายามจะหันมาสวนครับฟุกเพชรบุรีแต่ว่า damage ของฟาร์มาสและ ของเฟเกอร์ครับดีกว่าครับ แลนเฟิร์ดโดนยิงจั่วทะลุ smoke ไปครับติดหัวเจ็บจัดๆครับซันเต๋อตอนนี้ด้านหลังเหมือนมีแขกเข้ามาเยี่ยมเยียนครับ ซูเปอร์เอ็ม recall มายังพอมีพื้นที่ให้เก็บของอยู่ครับ เบเกอร์บอกข้างหลังเรียกร้องความสนใจขอสนใจหน่อยแล้วกันนะ ไหลเข้ามาครับโรดี้แมนซิตี้ทาคามุระ เข้ามาทีมโกดังซูเปอร์เอ็มเข้าไปเลย ทุกรถอยู่ครับซูเปอร์เอ็มโดนมาจากมายังพันเตด้านหลังครับ ซ้ำเก็บงานออกไป ซันเต๋อด้านบนเขา reset กันเสร็จแล้วครับ ด้านในโกดังเพเซอร์ฟอร์อัดไปไม่น็อกดาวน์ครับเป็นไปได้ยังไงโดนแฟลชเข้าไปครับซันเต๋อตามตรองครับเปิดน็อกดาวน์เจ้าขุน ปูสโมกด้านหลังไว้ครับ จีบีครับเปิดน็อกดาวน์ 18K เอมมี่ครับเปิดน็อกดาวน์ชีสมอสจุนเปิดน็อกดาวน์เอ็นซีนี่ครับอีกฝั่งหนึ่งทางนี้เฟเกอร์สเปรย์เข้าไปโรดี้แมนซิตี้ ซันเตอร์ก็ยังจุกอยู่ใน smoke ครับ ถูเปิดน็อกดาวน์มิกกี้ เอสเปเยอร์ไปซีคิวเจ้าขุนและซูครับได้คิวจากการไหลตายของมิกกี้ไป ซันเตอร์เปิดน็อกดาวน์โฟน็อกซี่ ซ้ำออกไปอย่างรวดเร็วครับนามรองเปิดน็อกดาวน์อาร์มจีบี เอมมี่ครับโดนโฟวิวิมูเด้งเปิดน็อกดาวน์ไป มานี่จูมุอยู่หลังรถครับ แหมแลบออกไป เสี่ยวครับเสี่ยวเจเจเปิดน็อกดาวน์จากแกรเนตไปครับ ทางฝั่งนี้ก็ยังตึงมือยังเคลียร์กันไม่ได้ครับเว็กซ์เปิดน็อกดาวน์เปรมี่ไป จาก GPP ครับ CQ เปรมี่และโฟเบบี้หมูเด้งออกไปอย่างละคนเฟเกอร์จัวไปฟาร์มาเจ็บจัดๆตอนนี้วิ่งออกมาปาดอาร์ติกแบล็คครับส่งออกไปในอันดับที่12ครับ ตั้งรับได้เหนียวแน่นอยู่ครับ MITH แรงเปิดครับเปิดน็อกดาวน์ทางด้านของทีมนิวบี้ไป น็อกดาวน์บลูโซนไปครับ 18K มายังพันเตเปิดน็อกดาวน์แฟรงก์เฟิร์ต จุนยังซุนอยู่ใน smoke ครับเบเกอร์ confirm kill ทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตไป ซูปู smoke ครับ อินโนไซโดนทางด้านของแกรเนตนามตรองครับส่งออกไปในอันดับที่8นอนเนียนอยู่ตรงก้อนหินครับพร้อมที่จะฉกคนทุกเมื่อ สูครับมาซีคิวทางด้านของมูรามากิไป ขนมบอดเกาะขอบวงแล้วพยายามยิงโกซามาสเปิดน็อกดาวน์ซู ตุนพยายามจะมีปากมีเสียงครับมีหือมีอือเล็กน้อยสวนมา จุ่มวงแล้วด้วยวงเฟสที่5ไม่ได้เบาครับ เอมี่ confirm kill ทางด้านของบันนี่รีเวนเซอร์ออกไป ซูเปอร์เอ็มทางฝั่งนี้ MITH ครับยังเหลือครบกันถึง4คน เล่นอยู่ตรงก้อนหินครับวันนนท์เลื้อยเข้ามาไม่รู้ครับโอ้จั่วเข้าไปเกือบพลาดครับสวนติดหัวมาครับซูเปอร์เอ็มเปิดน็อกดาวน์วันนนท์ ครับมีคนขยับครับขนมบอด อิมเมจิเนสค้ำอยู่ไกลๆครับ แกรเนตไล่มาหลังก้อนหินเจ็บจัดๆครับต้องวิ่งเปลี่ยนมุมกันไปแซมแม็กซ์โยนแกรเนตลูกนี้น็อกดาวน์ซูเปอร์เอ็ม เอาแล้วประโคมออปชั่นใส่ก้อนหินแล้วแซมแม็กซ์เดินต่อไหม ขับผ่านมาแซมแม็กซ์เปิดน็อกดาวน์เฟเกอร์แล้วดรายบายมาโดนสวนหายแล้วทานเฟอร์มาอย่างคมครับมาอย่างพันเต เอาแล้วครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีไฟอยู่ฟูเพชรบุรีครับมาซิคิวด้านของแซมแม็กซ์ไปไว้ครับเปิดน็อกดาวน์เสี่ยวเจเจ เก็บงานอย่างรวดเร็วครับ มีรถถังของเวอร์เมาส์โอ้ยโดนเพซโฟเสิร์ฟเข้าไปครับเรียบร้อยครับคารถถังไปเลยครับ เอาล่ะ แล้วคดีพลิกครับมายังพันเตได้เวลาเคลมเลยครับ แม่ ตั้งโลขึ้นมาครับซันเตอร์ มายังพันเต ขับดูลาดเลาให้ครับ แล้วเห็นแล้วจังหวะนี้โอ้ยโดนไกเนตเสิร์ฟมาเต็มหน้าเลยครับ เรียบร้อยครับเป็นมายังพันเตที่แตกไปแต่ว่าซันเตอร์เข้ามาเทรดไว้ได้ครับแต่ว่าไม่คุ้มเหลือเกินนะ เพราะว่าเสียมายังพันเตครับแล้วก็รถถังออกไปอยู่ไกลด้วยครับ กลายเป็นปัญหาแล้วครับซันเตอร์วางเพซฟอสมาจากหลังรถครับ มีแกรเนตมาจากเครซี่แชมป์ ดูโซนแกรเนตไล่มาท่านหน้าหินครับ เดินมา จะฉีกขวาไหมครับเครซี่แชมป์ ด้านหลังติดธุระอยู่ เครซี่แชมป์เห็นด้านบนโดนอัดเข้าไปครับเต็มปากเต็มคำอร่อยถูกใจอร่อยเหาะไปเลยครับซันเตอร์เสิร์ฟเพซฟอสเข้าไปจังหวะนี้เสียเครซี่แชมป์ไปอีกหนึ่งคนครับ จุ่มวงนิดหน่อย ยังพอมีรถได้ขยับอยู่ซันเตอร์โดนลูดมาด้านหลังก็ยิงแจมมาครับฟุกเพชรบุรี ยังไปด้วยกันได้อยู่ครับ ส่งบูเลตแอนจบอันดับที่3ไปตอนนี้เป็นช็อต1-1มีเพนเซลฟอร์สครับฟุกเพชรบุรี P90 จังหวะนี้ด้านหลังหินโยนแฟดมายังลั่นไม่ได้เพนเซลฟอร์สเหมือนกันยิงใส่โอ้โหแจกข้าวหลามกันทั่วหน้าครับซันเตอร์เป็น winner winner chicken dinner ของ MITH.
สปอนเฟสแรกครับ มาอยู่ที่ด้านข้างของโฮชิงกิ การบนขนมบอดครับอยากมีส่วนร่วม ซันเตอร์ไปเปิดน็อกดาวน์พินน้อยครับลุยส์ชานเปิดน็อกดาวน์ซันเตอร์ โดนยิงแจมาจากโรดี้แมนซิตี้ครับด้านบน ซูเปอร์เอ็มเก็บงานพินน้อยออกไปครับ เดอะไฟนอลโฟเองก็กัดไม่ปล่อยครับบานิจูมูก็เคาะมาจากด้านบนอีกซูเปอร์เอ็ม ซุนครับต้องวิ่งลงมาหลบหลังรถปั๊มยาก่อนครับ ส่วนบ้านล่างก็ยังไม่เคลียร์เพราะ แล้วเสียซันเตอร์ไปอีกซูเปอร์เอ็มเดินไล่เนินลงมาครับจังหวะนี้มีคนกำเนตหยอดออกมานอกหน้าต่าง ของซันเตอร์ reset กันเสร็จแล้วครับเฟเกอร์วิ่งวนจุกอยู่ด้านนอก MP5 ครับเก็บงานไอคอนิกพิงจบอันดับที่ 4ครับเข้ามาที่กัดกาโดนยิงไปหลาย damage อยู่ลงจากรถมากันถึง4คนอ้ายมา4คนจังหวะนี้ Unforgiven ได้มาเป็น Pestle Force อันเดียวและทอมมี่กันครับ เห็นด้านล่างครับ N1K ครับเปิดน้องดาวซันเตอร์ไปก่อนเป็นคนแรก Unforgiven ยังใจนิ่งอยู่ครับ นิก QRS ขอเรียกว่านิก QRS แล้วกันเข้าบ้านมาเจอซูเปอร์เอ็มโอด แล้วซ้ำซันเตอร์ออกไปครับนิก QRS Unforgiven ได้จังหวะเวลาได้เดินครับ ด้านนอกบูเลตแอนเองก็อากิพีพีเลือกที่จะถอยไปครับ ยิงเพซอลฟอร์อัดตัวเองพลีชีพไปครับทีมมิวบี้จบอันดับที่ 12 โดนรั้วเหล็กไปเต็มๆครับทางฝั่งนี้เอมมี่ครับโดนเปิดน้องดาวจากเพอร์เพอร์มูด บารมีหลวงพ่อหลวงพี่ครับ <laughs> หลวงพ่ออะไรจบไปได้อันดับที่ 9 ครับทางฝั่งนี้โดนยัดเข้ามาอาร์ติกแบล็กอยู่หลังเนินครับโอ้น็อกซี่เก็บงานเอมิเนสออกไปทากามุระได้คิวจากการไหลตายของแซมแม็กซ์ ท็อปค็อกเทลลูกนี้มูรามากิเขานอกดาวไปหนึ่งรอบครับ โยนมาโยนกลับไม่โกง แล้วขนมบอดจบไปในอันดับที่ 8 ยังรับกันได้เหนียวอยู่ครับ The Bullet Ant แต่ว่าตอนนี้ Purple Mood เข้ามาสวมรอยแล้วครับ แล้วพิงเนินเล่นกันอย่างนี้ ได้สู้กับ MITH ก่อนเลย สวยมากแม่ครับ เปิดน้องดาวมายังพันเตแล้วซูเปอร์เอ็มมาเทแซปป้าไป เฟเกอร์ไหลมาเนียนๆเกาะขอบมาครับ เฟเกอร์ ไปด้านหลังสโมก เฟเกอร์ยังหาอยู่ครับ ออปชั่นพวกแกรเนตไม่มีแล้วครับ เฟเกอร์เลาะซ้ายออกมายังพันเตครับไหลใต้ไป การบนซันเตอร์เปิดน้องดาวเก่งพาวนี่ด้านล่างเฟเกอร์เดิน2เลยครับ ป้าแล้วโดนเฟเกอร์ MP5 เก็บงานไปงามๆเพอร์เพิลมูจบอันดับที่ 7 ด้านในซูเปอร์เอ็มส่งไกลเนี่ยน้องดาวมูรามากิไปอีกหนึ่งคน MITH ครับดักกี้พีพี reset ไว้อยู่ดึงกันขึ้นมาได้ครับดักกี้พีพี โดนโมโกเข้าไป โรดี้แมนซิตี้ครับเปิดน้องดาวเว็กซ์เบเกอร์ MP5 คู่ใจถ่ายเข้ามาด้านในบ้านไล่ลื้อทีละห้องเลยครับ แต่หาไม่เจอ ดูด้านนอกครับปั๊มยาอยู่อีกฝั่งหนึ่งลุยส์ชานะครับเปิดน้องดาว เบอร์เมาส์โดนแกรเนตเข้าไปครับไว้เจ็บจัดๆมีการโยนถังน้ำมันด้วย ไหลใต้ไปครับดักกี้พีพีเป็นคิวของเฟเกอร์ เจาะประตูครับเฮียจอนนี่แล้วโยนแฟดเข้ามาจังหวะนี้ไว้ตาเบะอยู่ต้องกดนอนไว้วิ่งเข้ามา MP5 Figure ปิดงานโซนบูเลตแอนจบอันดับที่ 5 ฝั่งนี้บานิจูมูก็ยังเคาะเพลินๆอยู่เฟเกอร์วิ่งเรื่อยๆเลยครับโดนจั่วมาซันเตอร์เบิร์ดน้องดาวบานิจูมู หมุนเรื่อยๆครับ top four แล้วตอนนี้ เฟเกอร์ไหลขึ้นมาจั่วน็อกไปอีกหนึ่งคนครับเป็นโฟ็อกซี่ด้านไกลรถทางด้านของโรดี้นอนอยู่ ทูบีกินเองก็อันตรายเช่นกันครับไม่มีคนสนใจด้วยเดินมาเก็บคิวทิ้งออกไปก่อนครับเฟเกอร์ได้คิวโฟน็อกซี่ไป ใจเย็นครับ สลับเป็น red dot แล้วมีคนวิ่งผ่านหน้าผ่านตามีคนกดนอนหาอยู่ซันเตอร์เปิดน้องดาวคอสไฮไลท์แล้วเก็บงานออกไปครับเสียคนอ้อมแล้ว เบเกอร์สลับเป็น AUG ครับ ย้ำเข้าไปหลังรถให้รถระเบิดครับแล้วมีบลูโซนไล่ไปด้วย วิ่งผ่านโล่งๆแบบนี้เสร็จดีครับเบเกอร์เปิดน็อกดาวน์แล้วหันไปหาอีกคนหนึ่งมีคนขวางเป้า กระสุนหมดพอดีด้วยแล้วแกลเนี่ยลูกนี้โค้งโค้งเก็บงานมาให้เรียบร้อย Winner winner chicken dinner ของ Made in Thailand MITH.